สวัสดีค่ะ วันนี้น้องอิงมาเที่ยวไหนคะ มาทำบุญที่วัดหงส์ทอง จังหวัด จังหวัดอะไรป๊าป๊าแม่พูดไม่ได้อ่ะ
ฉะเชิงเทรา
โอเคเขาไม่ออกเสียงไม่ถูก ไป
จังหวัดเตา
เมื่อกี้เราไปไหว้
เนี่ยแม่หนูเห็นเรือด้วย
ท้าวเวสสุวรรณไหม ไหนป๊าป๊าดูเรือนู่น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 ดูเรือ
ไหน
หนูเห็น
โอ
สวยมาก
เรือ ตัว้โน้นด้วย
เออ มันมีป่ากงกลางด้วยนะเด็ก
อ๋อเขานั่งเรือไปใช่ไหม
ๆอ่าเขานั่งเรือน่าจะไป
ไม่มีเด็กๆด้วยเด็กๆ
นี่มีตึก
ลอยอังคารแล้วก็สถานที่เขากว้าง
ที่
เราชอบมาทำบุญที่นี่มาก
ว่ามากเลยแม่
ใช่ใช่เอ๊ะน้องอิงฟ้าเคยมาที่นี่ยังคะ
มีน้ำด้วย
อิงฟ้าเคยมาทำมาทำบุญที่นี่ยังคะ เอออุ้ยน้องอิงดูปลาตีน ปลาตีนป๊าป๊าดู
หืม
นู่นนู่นนู่นปลาปลาตีนปลาตีนสองตัว เห็นไหม
ทำไมมันมาอีกแล้วอ่ะ
มันมาอาบแดดไงลูกเห็นไหม
มาบอกว่าอะไรไงอ่ะ
มันก็บอกอุ้ยอากาศดีจังเลย วันนี้ฉันจะมาอาบแดดนะอิงฟ้า ฉันคือปลาตีน
แล้วก็บอกว่าฉันเป็นอิงฟ้านะฉันมาเที่ยวเขาวัดแตนนะ
ใช่ใช่ใช่น้องอิงเคยเห็นปลาตีนไหมปลาตีนมันจะอาศัยอยู่อ่าบริเวณขอบขอบใช่ใช่น้ำทะเลที่เป็นคล้ายๆว่าอยู่ป่ากงกลางอะไรประมาณนี้แหละ
จ้า ตรงน้ำ
เอามาดูซิวูตึกอะไรนู่นเขามีตึก เดี๋ยวจะพาพี่วินมาดู
ว้า
นู่นป๊าป๊าขึ้นไปดูสิ
ว หนูยังไม่เห็นเลยอ่ะ
ลอยฟ้าตรงนู้นนู่นป๊าป๊า
แม่หนูยังไม่เห็นเลยอ่ะ
นู่นสูงมากเลยป๊าป๊าน้องอิงฟ้าดู
โอ้ โอ้สวยมาก
โอ้ย นี่นี่เรามาข้ามสะพานตรงนี้กันไหม มีสะพานโค้งขึ้นไปด้วยนะ
ได้สิ คนที่ไปจากตรงนู้นเลยอ่ะ
เราจะขึ้นข้างบนไหม เราจะขึ้นไปโค้งหรือว่าเราจะขึ้นด้านล่างดี
ที่ขบวน
ขึ้นข้างบนใช่ไหม อ่ะเราขึ้นไปข้างบนดูนะคะ ทุกคน
แม่ก็จับมือหนูเองเอง
อ่าเดินเองนะคะ เดี๋ยวน้องอิงฟ้าค่อยๆเดิน
เฮ้ยมีน้ำร่มด้วย
เดินกลางๆบันไดค่ะเธอ
ให้กลางๆลูกให้แม่
มีน้ำร่มด้วยแม่
ไป ค่ะมีน้ำด้วย น้องอิงฟ้าจะขึ้นอุ้ยสวยมาก
เฮ้ยสวยมากจริงด้วย
เอ้ยสวยมากจริงด้วยทุกคน
ติดเต้นอ่ะ
ตื่นเต้นน่ะ น้องอิงฟ้าบอกตื่นเต้นป่ะป๊า
อือฮึ
ติดเต้นมากอ่ะ
เป็นไง ตื่นเต้นมากเลยใช่ไหม
ติดเต้นมาก
อิงฟ้ามองดูไปไกลๆตรงนู้น สวยไหมคะ
ติดเต้นมาก
ตื่นเต้นมากเลย
แม่ก็ตื่นเต้นพ่อก็ตื่นเต้น
อ่ะอีกฟ้ายืนถ่ายตรงนี้ไหม
ไหนคะ ไหนคะ สวยไหมสวยไหม
หนึ่งสอง
อากาศดีไหมวันนี้ไม่ร้อนเนาะไม่ร้อนมาก ไป
อากาศดีอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวเราลงไปทำบุญด้านล่างกันนะคะ ค่อยๆลงนะคะ ค่อยๆลง ก็จะมีแบบ สะพานสองอย่าง
ใช่
ก็เดินไปข้างล่างก็ได้
สวยมากหนูยังไม่เห็นตั้งนานเลยอ่ะหนูอ่ะ
หนูเคยมาไหมล่ะ
เคยมาดูแล้วแต่ไม่เคยมา
อ๋อ ไม่เคยมาตรงนี้ใช่ไหม
ตื่นเต้นอ่ะ ตื่นเต้น
ตื่นเต้นป๊าป๊าน้องตื่นเต้น
อือฮึ
ตื่นเต้นมาก
อ่าต่อไปก็จะเป็นสะพานสะพานที่เข้าไปทำบุญตรงตรงไหนนะ
ตรงนี้
ทะเลใช่ไหม
พาทะเล
วัดที่อยู่กลางทะเลตรงนี้เองดูพญานาคสิสวยมาก
อุ้ย มีอันนี้ด้วย
ใช่พญานาค
โอ้ยังไม่เห็นเลยอ่ะ
ไหนอูน้ำทะเลสิสวยมากเลย วันนี้น้ำขึ้น น้ำขึ้นนะคะ
น้ำขึ้นมาก
นี่เรียกว่าพระพญานาคกี่เสียนคะ
แต่ร้อน
สองสี่หกแปดเก้าเก้าเสียน
ถ่ายไหม ไปยื่นไป
นี่ต้องถ่ายรูป
ใช่ค่ะ มา
เดี๋ยวท่านลงบน
มาเลยมายืนถ่ายรูปตรงนี้ แม่เคยมายืนถ่ายตอนที่แม่ท้อง ท้องใคร
อิงฟ้า
พอแม่
ท้องอิงฟ้า ท้องอิงฟ้านี่แหละ
อิงฟ้าเคยมาแล้ว
ติดเต้นมากอะทุกคน
หนึ่งสอง อิง อิงอย่าเอามือนั่นปากลูก ยิ้ม
ตื่นเต้นมากค่ะทุกคนบอกทุกคนสิคะว่ามันน่าตื่นเต้นขนาดไหน
ตื่นเต้นขนาด
ไป
ไปต่อ
เราจะไปกันต่อนะคะ
ว่ายน้ำทะเลสวยมากอ่ะ
โอ้ย สวยมากเลย
ตื่นเต้นมาก
เอาบอกทุกคนสิว่าน้องอิงจะมาทำบุญแล้ว การทำบุญของน้องอิงวันนี้จะทำอะไรมาบ้าง เมื่อกี้ไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณโนมาแล้วนะคะ
ใช
ต่อไปเราก็จะไปทำบุญอยู่ตรงเจดีย์กลางน้ำ
่ ใช่สวยมากเลยอ่ะ
สวยมากมันระยิบระยับใช่ไหม
ใช่
มันเป็นอะไรที่ระยิบระยับดูน้ำ
อุ้ยสวยใช่
ใช่สิ
สวยไหม
สวย
บรรยากาศดีไหมคะ
ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
หรอ ตื่นเต้นมากเลยใช่ไหมคะ น้องอิง น้องอิงเคยอยากอยากชอบมาทำบุญไหม ดูนกสิ
ชอบ
หืม
น่าจะเป็นนกนางแอ่นไหมที่เขาเรียกว่านกนางแอ่นไหม
ไหน
ใช่
ใช่นะ
นกสีขาวๆดูมันบินเล่นน้ำหาอาหารสิ
แม่ แม่มกบอกว่าไงอ่ะ
นกก็บอกว่าอุ้ยวันนี้อากาศดีจังเลย ฉันจะมาบินเล่นน้ำหาปลากินดีกว่านู่นไงมัน
อ้าวเขามีอะไร
นะ เขามีกำหนดฌาปนกิจ พระท่านผู้ใหญ่หรือเปล่า เราก็ไม่แน่ใจ
อุ้ยมีมันไตด้วยสะพาน
อ้าวมันมีสะพานด้วยนะ
เฮ้ย
ใช่แต่ว่าเขา
ตื่นเต้นอ่ะ
ตื่นเต้นน่ะอุ้ยตรงไหนก็น่าตื่นเต้นไปหมดเลยอ่ะ
ตื่นเต้นมากมีหมดเลยอ่ะ
น้องอะไรมันแปลกมัน
สวยมาก
มัน
ใครก็ชอบหนูอ่ะ
อืม มันเป็นอะไรที่แบบน่าเดินเดี๋ยวจะพาไปดูตรงจุดนี้มีนางผีเสื้อสมุทรแล้วก็พระอภัยมณีด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูนี่ม้านิลมังกร
โอ้
ใครที่เคยเรียนหนังสือวิชาภาษาไทย กลอนของท่านสุนทรภู่จะต้องรู้จัก พระอภัยมณ
โหี สวยมากแม่
เห็นไหมคะนี่มีสะพานกระจกเดี๋ยวเราขึ้นไปถ่ายบนสะพานกระจกนะคะ
ใช่
ไปไหมคะอิงฟ้านี่ข้างบนเดี๋ยวแม่พาไปนะคะ
ไปค่ะ มีที่นั่งขอเด็กด้วยมีที่นั่งด้วยนะ
อากาศ ใช่ ใช่ มีที่นั่งด้วยนี่เราจะมารู้จัก ม้านิลมังกร
ใช่
กับ
อุ้ยมี
พระฤาษี
มีมีแม่มีพ่อมีเด็กด้วย
ใช่เดี๋ยวแม่จะบอกว่าเขาเป็นใครกันบ้างนะคะเดี๋ยวน้องอิงมาทำความรู้จักนะคะว่าเขาเป็นใครอันนี้คือราศีดาบท
อุ้ยมามีน้ำด้วย
ค่ะอันนี้น้องอิงราศีดาบทค่ะเป็นที่
ศีรษะปวด
ท่านอาจารย์ของพระอภัยมณีคนนี้ผู้ชายคนนี้เขาเป็นคุณพ่อเนี่ยเขาเป็นพระอภัยมณีพระอภัยมณีมีแฟนอยู่สองคน นางเงือกคนนั้นคือนางเงือกนะคะนางเงือกเป็นแฟนของพระอภัยมณีแล้วเขามีลูกน้อยชื่ออะไรคะ สั่งทอง
สิ
ไม่ใช่
สิงห์สมุทร
อะไรนะ
สิงห์สมุทรไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่สินสมุทรอ่าแล้วก็ม้าม้าม้าสีเขียวๆตัวนี้ชื่อ
ม้านิลมังกรไง
ม้านิลมังกรอันนี้นางยักษ์พันธุรัตน์ ใช่นางชื่อนางยักษ์พันธุรัตน์ที่ไปหลงรักกับพระอภัยมณี คนแต่งเรื่องนี้ชื่อ
โอ้ ยมีน้ำด้วย
อะไรนะ
ตื่นเต้นอ่ะ
สุนทรภู่ เป็นคนจังหวัดอะไรนะป๊าป๊าจังหวัดระยอง
ระยอง
ใครก็ตื่นเต้นเนี่ยตื่นเต้นได้ไง
ระยองนี่ ค่ะ อุ้ยอิงฟ้าตื่นเต้นไม่เบาเลยเดี๋ยวเราเราคร่าวๆกันก่อนนะคะเพราะว่าเราก็ลืมมาแล้วเราเรียนมานานแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปสะพานกระจก
ตื่นเต้นมาก
อุ้ย ตื่นเต้นมาก เฮ้ยตื่นเต้นจริงๆ
เต้นมากเลยอ่ะ
จำหน่ายตั๋ว
หนูยังไม่เคยมาสักครั้ง
นี่นี่เขาบอกว่าขึ้นขึ้นอ๋อ ต้องไปขึ้นสะพานข้างบนไหมไปข้างบนก่อนไหม
นี่ไง
จะไปข้างบนก่อนไหมหรือจะเดินสะพานก่อนเดี๋ยวค่อยมาลงสะพานไหมเราขึ้นไปข้างบนก่อนโอเคไหมเดี๋ยวเราต้องไปซื้อตั๋วก่อนนะคะ
เอายังไง
เราต้องไปซื้อตั๋วทำบุญก่อนไป
เดี๋ยวเขาจะปลุก
ได้เดี๋ยว บำรุงฤทธิ์นี่ไง จุดชมวิวชั้นสิบสอง อ่าต้องค่าใช้จ่ายเท่าไหร่บ้างคะมาหนึ่งสองสามคนค่ะ
ไปสะพานกระจกสามสิบขึ้นลิฟต์ยี่สิบครับ
ตรงไหนก่อนคะขึ้นลิฟต์ก็ยี่สิบบาท ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ ขึ้นลิฟต์หมายถึงอ่าเป็นกระจกเนี่ยเหรอคะอ๋อ
กระจกอยู่ด้านนู้นคนละที่กันค่ะ
อ๋อแล้วขึ้นลิฟต์แล้วก็
ไปดูวิวข้างบนหรือเปล่าขึ้นลิฟต์อะ
ชั้นข้างบน
ถ้าไปสะพานกระจกคนละสามสิบถ้าขึ้นลิฟต์คนละยี่สิบบาทแล้วแต่พี่ไปไหนก่อนก็ได้ครับ
อ๋อ เอาคนละยี่สิบบาทก่อนค่ะ
สองคนสี่สิบค่ะเด็กไม่เสียตังค์
เออเด็กไม่เสียตังค์นะคะ
หนูตื่นเต้น
เดี๋ยวขึ้นลิฟต์ตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวเราต้องขึ้นลิฟต์นะคะเสียสิบสองเดินไม่ไหวนะคะทุกคน อ่าเดี๋ยวเราขึ้นไป
แม่หนูตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นน้องไม่เคย
ใครก็หน่อยสิอ่ะ
อ่าแม่ก็ตื่นเต้นไม่เบาหรอกค่ะน้องอิงแต่ว่าโอเค
หนูตื่นเต้นมากว่า
ฮะ อุ้ยตื่นเต้นเบามากเลย
ใครก็เลย
เดี๋ยวเรามาขึ้นลิฟต์กันก่อนนะคะ มาแล้วนี่คือตรงขึ้นลิฟต์
อือหือืม
ลิฟต์กระจกด้วยทุกคน มาเลยมาเลย
แม่หนูกลัว
ไม่ต้องกลัว
โอ้ยกลัว
น้องอิงดูดูทะเลนะคะ
ครับเอาตั๋วตั๋วเอาตั๋วมาเลย
อ่ะนู อ่ะดูข้างบนนะคะป๊าป๊าถ่ายข้างบน นี่นี่ป๊าป๊าดู โหมันสวยมากอิงไม่เห็นน่ากลัวเลยดูดิวืบเหมือนเราเหาะได้เลยอ่ะป๊าป๊า
เฮ้ยสวยมากเลยอะหนูยังไม่เคยไปตั้งนาน
หนูไม่เคยมาตั้งนานเลย
อุ้ยน่ากลัว
ป๊าป๊ากลัวความสูงป๊าป๊าเป็นคนกลัวความสูง
แบบป๊าไม่กลัวตั้งนานเลยอะ
เอออุ้ยสูงไหมคะ
สวย
อุ้ยมองไปไกลๆน้องอิงมองดูไปไกลๆป๊าป๊าถ่ายไปไกลๆนู่นดูซิทะเล
อุ้ยมีไฟด้วย โอ้
ไกล
สวยมากหนูยังไม่เคยดูตั้งนาน
นู่น บ้านเราอยู่ตรงนู้นนู่นชลบุรีเห็นชลบุรีไหมนู่นป้ายโลตัสพัดมออยู่ตรงนู้นถึงแล้ว
บาย
อยากให้ดูตากล้อง
เอาเลยรีบออกไปเลยรีบออกไป
อยากให้ดูตากล้องอ่ะ
โอ้ยโอ้ยมันสูง
ใส่รองเท้าก็ไปได้ใช่ไหมคะไปโอ้ยทุกคนเย็นมากเลย
โอ้ยเย็นมากเลยนะ
ดูสิทุกคนเย็นมากตอนนี้เราอยู่ตรงไหนคะป๊าป๊าชั้นที่เท่าไหร่คะ
อยู่ที่ชั้นที่สิบสองครับสิบสอง
ชั้นที่สิบสองนู่นกรุงเทพนั่นเองนู่นเมืองหลวงของเรากรุงเทพนะคะอยู่ตรงนู้น
โอ
ไปตรงนู้น้นู่นโรงเรียนอะไรนะมหาวิทยาลัย เอ แบค เห็นไหมทุกคนเห็น เอ แบค ไหมคะ
อุ้ยอยากไปตรงนู้นน่ะ
ไปเดี๋ยวเราอ้อมไปตรงนี้ก่อนค่ะ
อืมนี่ก็สวยเนี่ย
เนี่ยเรามองมาตรงนี้สวยมาก
ไม่เคยไปเล ย
อิงฟ้าถ่ายรูปไหมลูก
จริง
ไม่เคยไปเลยแม่
สวยมากเลย
นั่นไงรถเราจอดอยู่นู่น
นู่น
ที่นี่เหรอแม่
ใช่ภูผากับพี่วินเขายังไม่เคยขึ้นเลยอ่ะดูเรือล่มเนี่ยเขาเรือบอกว่าเรือล่มในหนองเงินทองจะไปไหนเสียดูสิมามาถ่ายรูปตรงนี้
โหลมเย็นมากเลย อิงฟ้ามา
ถ่ายรูปตรงนี้ค่ะน้องอิงจับมันหลังจับนี้ค่ะหันหลังหาป๊าป๊าค่ะ
หันหลังมา หนึ่งสองย้อนแสง
น้องอิงหันมาค่ะ
ถ่ายใกล้หน่อยวิวิดีโอหยุดไว้ก่อนได้ไหมหรือว่าต้องต่อเนื่องเราหยุดได้ปะ
ไปถ่ายปะงั้นแม่ไปตรงนี้ปะ
จะได้ใช้โหมดนี่ไง
เราไปดูก่อนนะคะโอ้คนเยอะมากเลยมันเย็นมากเลย
เออเนี่ยชัดมา
อ่ะถ่ายไปตรงนู้นเวิร์กว้าตรงนู้นเลย
นี่หันหน้ามานี่ หันหน้ามา
อิงฟ้าจับมือกับแม่ค่ะ
อิง
เหมือนเชียงใหม่ไหม
เนี่ยแต่ไม่มีไม่มีรถน้ำด้วยแม่
ไหนคะ
เนี่ย
ใช่เราอยู่กลางทะเลไงคะตอนนี้
หนูยังไม่เคย
มาตรงนี้ค่ะ
คลิปเดี๋ยวไปตัดเอาเหรอ
หนูยังไม่เคยมาเลยอ่ะ
ดูสิ ใช เขาจะมีทะเลไอเจดีย์กลางน้ำด้วยนะป๊าป๊าถ่ายตรงนู้นสิ
อืม เออ ตรงเนี้ยแสงเข้าชัด อ่ะอิง อิงหนึ่งสอง อันนี้ภาพชัดเลย หนึ่งสอง นี่โพสท่ายิ้มหน่อย นี่ทำงี้ นี่ แม่อิงฟ้า อิงฟ้าเลย
อ่ะมา จับมือกัน
นี่ เดี๋ยวอีกรูปหนึ่ง หนึ่งสอง ถ้าถ่ายแบบอย่างนี้ หนึ่งสอง
สู้กัน
นี่ สวยอ่ะ
ป๊าป๊าดูตรงนู้นสิมีเจดีย์กลางทะเลด้วยนะ
โอ้
อืมอากาศดีมากคือลม
ตื่นเต้นมาก แม่ตื่นเต้นไหม
เราเห็น ตื่นเต้นสิคะ
ป๊าป๊าตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ
ป๊าป๊ายิ่งตื่นเต้น <laughs> ป๊าป๊าเข่าอ่อน
โอ้ย
ป๊าป๊าไม่มองไปไกลๆเลยป๊าป๊ามองใกล้ๆมันก็จะรู้สึกว่าเอ้ยมันสูงแล้วมันนิ่งตลอดย่ามาไม่ได้ย่าเป็นลมแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องชวน